วันนี้จะมารีวิวโรงแรม Beston Hotel นะคะ อยู่ที่พัทยา ซึ่ง Beston Hotel จะอยู่ที่พัทยาใต้นะคะ ก็จะใกล้กับถนนคนเดินพัทยานะคะ วัดชัยมงคล แล้วก็หาดพัทยานะคะ ก็ราคาถูกสะอาดนะคะ มีสระว่ายน้ำ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จุดสังเกตของซอย Beston Hotel นะคะ ก็คือจะมีการไฟฟ้าอยู่ที่หน้าปากซอยนะคะ เมื่อเลี้ยวเข้ามาแล้วนะ เราก็สามารถที่จะจอดรถนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาเช็คอินที่ reception ได้เลยนะคะ เช็คอินได้ในเวลาบ่าย 2นะคะ เช็คอินใช้เวลาไม่นานเนาะ ก็จะได้รับคีย์การ์ดนะคะ ขึ้นมาด้านบน ว้าว ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำก็มี ชักโครก มีฝักบัว นะ น้ำแรงเปล่า ว้าว น้ำแรง โอเค ปิ้ง นี่ก็มีน้ำ มี กาแฟ นี่คือตู้เย็น ตึ้งตึ้ง ก็มี ทีวี เตียง เราไม่ได้จองวิวสระว่ายน้ำมา เราก็จะได้วิวประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผ้า ก็เป็น ตู้เซฟ อันนี้เป็นผ้าห่ม สำหรับโรงแรมนี้นะคะ ก็คือเป็นครั้งที่2และที่เรามานะคะ เพราะว่าเราเคยมาไปแล้วตอนประมาณปี 2021 ค่ะ ประมาณช่วงโควิด ตอนนั้นเนี่ยเรามาในราคาประมาณ 377 บาทค่ะ 1 คืน 2 คนนะ คือโรงแรมถูกมากก็คือตกคนละประมาณไม่ถึง 200 เลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าวันนี้เรามาเนี่ยราคาตกเบ็ดเสร็จแล้วที่เราจ่ายผ่าน Agoda ไปก็คือ 607 บาท ก็คือประมาณคนละ 300 แต่ว่าทั้ง 2 ครั้งเลยที่เรามา 2021 กับ 2023 เนี่ย ก็คือไม่รวมอาหารเช้าทั้งคู่เลยนะคะ คือมองว่า Facility ต่างๆ มันก็คล้ายๆโรงแรมทั่วไปเนาะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะมีห้องอาหาร มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนสอะไรเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าถูกเลยนะคะ ในราคาแบบประหยัดเนาะสำหรับใครที่มาพัทยาแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเน้น นอนดูวิวทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เน้นแบบว่าเหมือนเราก็คือออกไปหาอะไรกิน ออกไปเที่ยว ออกไป หาดพัทยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ ไม่ต้องราคาแพงมาก อยู่ในจุดที่ไม่ได้ติดทะเล แต่ว่าราคาถูก ราคาประหยัดเนาะ ก็เก็บเงิน ไปกินบุฟเฟ่อาหารทะเลหรืออะไรอย่างงี้ดีกว่า นะคะ
นี่เป็นสระว่ายน้ำ ฮัลโหล
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
นี่เป็นห้องอาหารแต่เราไม่ได้กินนะ